สวัสดีค่ะ คนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นการทำนายดวงรายสัปดาห์นะคะของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะว่าส้มก็จะทำนายนะคะในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักมีโชคลาภแล้วก็มีเลขนำโชคให้เหมือนเดิมเลยนะคะและยังเป็นการทำนายรวมยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งในเรื่องของไพ่ความรักอาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไปนะคะอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเรื่องธุรกิจการเงินความรักสำคัญสำคัญเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะส้มฝากกด subscribe นะคะกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนเลยนะคะที่ทำช่วงเวลานะคะของคนแต่ละวันให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูนะคะถือว่าเป็นผู้ช่วยนะคะให้กับส้มด้วยขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าส้มก็ทำคลิปนะคะยุ่งมากๆหลายงานเลยนะคะ นะก็ขอบคุณมากๆที่แบบทำช่วงเวลาทำ time stamp ให้ส้มนะคะแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะดีใจมากๆเลยค่ะที่มาขอบคุณกันนะคะมีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อกันนะคะในคอมเมนต์นะคะก็สอบถามกันได้ถ้าส้มมีเวลาส้มก็จะมาตอบนะคะแต่ถ้าเกิดส้มไม่มีเวลาก็เพื่อนๆก็มาช่วยตอบกันได้กันแล้วกันนะคะโอเคค่ะเริ่มกันเลยก็แล้วกันเนาะนะคะเอ่อต้องบอกว่าสำหรับชาววันพุธนะคะส้มทำนายพุธกลางวันพุธกลางคืนรวมกันแล้วก็ส้มตัดวันที่หกนาฬิกานะหกโมงเช้านะคะจะเป็นการตัดวันตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะเริ่มเลยจากชาววันอาทิตย์เลยก็แล้วกันนะคะชาววันอาทิตย์ในเรื่องของการงานนะคะได้ไพ่สองถ้วยหัวกลับต้องบอกว่าในเรื่องการทำงานเราอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นพิเศษพึ่งพาคนอื่นอาจจะลำบากนะคะในการทำงานต้องระมัดระวังอารมณ์ของเราด้วยนะคะ อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานที่มีหุ้นส่วนอาจจะมีการโบกมือลาของหุ้นส่วนบางคนไปต้องระมัดระวังคำพูดนะคะหรือว่าการกระทบกระทั่งกันในการทำงานประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้องใช้ความใจเย็นเราจะทำให้การทำงานทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะในเรื่องเงินค่ะชาววันอาทิตย์เรื่องเงินชาววันอาทิตย์ได้ไพ่ The Empress หัวกลับระมัดระวังการเงินนะคะที่อาจจะติดขัดได้เพราะว่าคุณได้เอาเงินไปใช้แน่นอนเอาเงินไปใช้เกี่ยวกับเรื่องที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ความสุขของเราแต่มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าซื้อแล้วเหมือนคนอื่นซื้อแล้ว เอ่อมีได้เหมือนคนอื่นๆเขา แต่ว่าจริงๆลึกๆความสุขของเรามันง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการใช้เงินเกินตัว แค่นี้เลย ในเรื่องของรายรับส้มคิดว่าอาจจะไม่ได้ค่อยมีปัญหา รายรับก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ในเรื่องการใช้จ่ายอยากให้ใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นความสุขของเราจริงๆนะคะ แล้วเงินจะเหลือเยอะมากต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันที่ ความรักกันบ้างเนาะ ความรักนะคะได้ไพ่สี่เหรียญหัวกลับค่ะ สำหรับคนมีคู่อ่ะหวงกัน หึงเลยแหละ หึงหวง มีอคติต่อกันบ้างนะ มีบางช่วงที่ถกเถียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยในสัปดาห์นี้นะคะ อคติบ้าง แต่ว่าสุดท้ายก็ หึงหวงอ่ะ เออ มันเป็นอารมณ์สองขั้ว มันเป็นอารมณ์แบบส่วนหนึ่งเราก็ไม่ชอบนิสัยแฟนในเรื่องนึง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบหวงอ่ะ ถ้าใครจะมาเอาเราก็ไม่ให้ <laughs> ประมาณเนี้ยนะคะ หึงหวงกันไปมา ในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสดก็บางคนอาจจะยึดติดเกี่ยวกับความรักความหลังเก่าๆก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนยังโฟกัสอยู่ที่งานเงินอยู่เลย ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาบางคนนะคะ ยังยึดติดอยู่กับความรักเก่าๆก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ค่อยๆพิจารณานะคะ สำหรับสุขภาพ สุขภาพชาววันอาทิตย์ได้ สี่ไม้เท้าหัวกลับ บ้านหมุนค่ะ กระดูก บ้านหมุน การทำอะไรที่รีบร้อนเกินไป อาจจะทำให้ข้อเท้าพลิก มึนหัว นะ น้ำในหูไม่เท่ากัน หินปูนหลุดอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ช้าๆหน่อยนะคะ อามาถึงเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภ คราวนี้ส้มเปลี่ยนเป็นไพ่ยูนิคอร์นนะคะ แหล่งพลังงานโชคลาภชาววันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ Seven of Swords นะคะ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ แล้วก็มาจากลักษณะคนที่แบบตลกสนุกสนาน มีเล่ห์เหลี่ยม มีเล่ห์เหลี่ยมที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณ แต่เป็นคนตลกนะ สนุกสนานมาก แล้วก็ Two of Wands นะคะ อันนี้เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ ในตอนนี้ แต่ว่าเขาคอย เขาจะเป็นคนที่คอยติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอเลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคชาววันอาทิตย์นะคะ ได้ เอ่อ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ด ส้มเปิดให้สองใบนะคะ แต่ได้สามเลขนะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด หรือ ศูนย์เจ็ด ก็ได้นะคะ เอ่อ โชคลาภอาจจะมาจากความฝันก็ได้นะคะ หรือว่า ยานพาหนะทะเบียนรถเด็กหรือคนท้องก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาจากหลายทางเหมือนกัน โอเคค่ะ มาต่อกันที่ชาว วันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์ในเรื่องของการงานเป็นยังไงบ้างคะ ชาววันจันทร์การงานนะคะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญหัวกลับค่ะ จะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เอ่อต้องระมัดระวังการที่เราจะทำงานโดยขาดความรอบคอบนะงานมันอาจจะเยอะนะนะคะเอ่อแล้วเราอาจจะขาดความรอบคอบไปแล้วก็ต้องมาแก้ในทีหลังอะค่ะนะคะ แต่ในบางคนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังต้องละเอียดหน่อย ในบางคนรู้สึกว่าการทำงานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราทำเยอะมากกว่าเงินที่ได้รับนะคะ มันจะมีอารมณ์ซึมๆทำงานไปอารมณ์ซึมๆเหงาๆเราอยากได้เงินมากกว่านี้ บางคนอาจจะคิดที่จะแบบ เหมือนขอต่อรองนะคะ ในเรื่องการเงิน เอ่อ ในเรื่องเงินเดือนกับเจ้านายอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บางคนอาจจะคิดที่จะลงทุนในธุรกิจใหม่ก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องเงินกันบ้างค่ะ เงินชาววันจันทร์ การเงินของชาววันจันทร์ได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ เนี่ยน่าจะมีการคิดลงทุนจริงๆ นะคะ บางคนอยากจะเอาเงินไปลงทุนงานเสริมงานเพิ่ม บางคนมีงานอยู่แล้วนะนะคะ ทำ ทำงานทำเงินได้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ จริงๆการเงินถือว่าคล่องตัวนะคะ มั่นคงคล่องตัวแล้วก็อาจจะอยากเอาเงินไปทำอะไรเพิ่มเติมด้วยประมาณนี้เลย การเงินถือว่าคล่องมากค่ะดีเลยค่ะ มาดูกันที่ความรักกันบ้าง ความรักชาววันจันทร์ได้ไพ่แปดดาบหัวกลับนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ มันมีอารมณ์อึดอัด มันอาจจะเกิดจากเรื่องส่วนตัวเรื่องอื่นนะคะ ที่กลายเป็นว่าเราเอามาทำให้คนรักอึดอัดใจไปด้วยค่ะนะ อาจจะมีในเรื่องเงินเรื่องหนี้สินหรือเรื่องปัญหาเก่าๆที่เอากลับขึ้นมาพูดกัน เพราะฉะนั้นก็พยายามนะคะ ตัดในเรื่องของปัญหาเก่าๆออกไปเนาะนะคะ อย่าเอามาใส่กับความรักประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในบางคู่อาจจะมีอย่างที่บอกความรักเก่าๆนะคะ ก็คืออย่าเอาเข้ามาแทรก ในส่วนของคนโสดนั้นนะคะ บางคนอาจจะยังยึดติดอยู่กับความรักเดิมๆเก่าๆนะคะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้คลีนนะ ก็คือยังไม่ได้จัดการเรื่องความรักเก่าๆให้เสร็จสิ้นก็ได้นะคะ สุขภาพชาววันจันทร์ ได้ไพ่ห้าดาบหัวกลับนะคะ มีการฉีดวัคซีน ระวังการโดนของมีคมนะคะ และบางคนอาจจะมีการผ่าตัดก็ได้ประมาณนี้ และโรคที่เกี่ยวกับกระดูกเข่าขาเนี่ยมาแรงมากๆนะคะ ก็เดินเหินให้ระวังโดยเฉพาะเรื่องเข่านะคะ โชคลาภกันบ้างนะคะ มาจากทางไหนบ้างนะ แหล่งพลังงานโชคลาภ ของ ชาววันจันทร์นะคะ แหล่งพลังงานโชคลาภมาจาก ทะเบียนรถ King of Cups นะคะ มาจากคนผิวขาวร่างอวบด้วยนะคะ มาจากคนผิวขาวร่างอวบหรือชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คนผิวขาวร่างอวบ คนที่แบบ เป็นคนรวย เป็นคนใจกว้างที่อยู่ใกล้ชิดเรานะคะ Seven of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เอ่อ โชคลาภจะมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือเป็นคนที่ ช่างละช่างละเอียด เป็นคนที่แบบละเอียดละออเจ้าระเบียบอะไรประมาณนี้ที่อยู่ใกล้ชิดเรานะคะ เลขนำโชคชาววันจันทร์นะคะ หนึ่งศูนย์ เปิดสองใบนะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลขนำโชคอาจจะมาจากเลขที่บ้านหรือว่าทะเบียนรถก็ได้นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ มาดูกันสำหรับ ชาววันอังคารนะคะ ชาววันอังคารในเรื่องของ การงานนะคะ ชาววันอังคารในเรื่องของการงานได้ไพ่ห้าถ้วยค่ะ สำหรับชาววันอังคารนั้นในเรื่องการทำงานเรารู้สึกว่า มันเหมือนกับจริงๆภายนอกอะ่ะ มันอาจจะดีอะในเรื่องเชิงรูปธรรมในสิ่งที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีสองถ้วยตรงนี้ขึ้น มีสองถ้วยตรงนี้ขึ้น เป็นสิ่งดีๆที่เราได้รับ แต่เราไม่หันกลับไปมองเลยอะ เหมือนเรารู้สึกผิดกับเรื่องเก่าๆ ไม่กล้าเดินหน้า เพราะฉะนั้น พยายามมอบพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ มองสิ่งที่เราได้รับจริงๆว่าโอกาสที่เราได้มาเนี่ยดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานบางคนได้มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดี เพราะฉะนั้น เอ่อ เปิดผายมือรับสิ่งดีๆนะคะ อย่าไม่ต้องกลับไปเสียดายเสียใจอะไรอีกนะคะ ก็แค่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ทุกอย่างสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้รับด้วยนะ อืม โอบกอดสิ่งดีๆด้วยนะคะ ในเรื่องเงินชาววันอังคารนะคะ เรื่องเงินชาววันอังคาร ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ เรื่องเงินชาววันอังคารเนี่ยได้เงินมาเยอะหรือบางทีอาจจะแบบมีโชคลาภนะ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยคือไพ่ของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือโชคลาภนะคะ ก็เอาพอประมาณเนาะ อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะคะ ซื้อติดตัวไว้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ ล๊อตเตอรี่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้เงินมาเยอะแต่ก็ใช้จ่ายเยอะเพราะเป็นคนใจกว้างค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้เหลือเงินเก็บเยอะก็แค่ต้องเข้มแข็งในการเก็บเงินเท่านั้นเองนะคะ คำพูดจะทำให้หาเงินได้ดีเลยนะคะ ยิ่งพูดดีนะคะ ก็จะยิ่งได้เงินเยอะเลยนะคะ ค้าขายอะไรแบบนี้ดีมาก ในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันอังคาร The High Priestess สำหรับในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ก่อนนะคะ เราจะรู้สึกว่ามันก็มันก็ดีนะ แต่มันแอบเหงาเหงา ในบางคนเนี่ย มันเหมือนความรักมันเริ่มนิ่งๆนะคะ เรารู้สึกว่าเรามีเซนส์อะไรบางอย่าง เรารู้หมดเลยว่าคนรักคิดยังไง เออ เราจะเป็นคนที่สืบค้นเก่งมากๆ ถ้ามีอะไรที่เราอยากอยากรู้เราจะได้รู้ แต่ว่าบางที บางคนที่มีปัญหาความรักมากๆเนี่ย อาจจะอยากออกมาจากความรักแต่ว่ายังออกไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถฝืนใจตัวเองได้ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ เออ แต่ในบางคนก็อาจจะจะไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องความรักก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึก เอ่อ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนิดๆอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของคนโสดนั้น คนโสดต้องระมัดระวังนะคะ การที่จะไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้ว หรืออยู่ในสถานะการเป็นรองโดยที่เราเองอาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ได้ อันนี้ก็คือให้ระมัดระวังเนาะ เชื่อในเซนส์ตัวเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาไม่ชอบมาพากลก็อย่าเพิ่งไปถลำลึกเนาะ ประมาณนี้ สุขภาพชาววันอังคารนะคะ ได้ไพ่ หนึ่งไม้เท้าหัวกลับค่ะ ก็ระวังโรคที่เกี่ยวกับริดสีดวง โรคที่เกี่ยวกับกระดูกต่างๆ คือมันอักเสบอ่ะ มันจะอักเสบแล้วมันจะปวดเป็นจุดๆอ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องกระดูกไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภชาววันอังคารนะคะ ต้นเดือนสิงหามาจากทางไหนบ้างนะคะ มาจาก ชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุล หรือเป็นคนที่อาจจะเคยมีเรื่องราว เคยมีกรณี ในเรื่องของการที่ไม่บริสุทธิ์ใจกันนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเลขที่เขาชอบก็ได้ หรือเป็นเลขประจำตัวเขา ที่ทำให้คุณมีโชคลาภก็ได้ ชาวธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็มาจากยานพาหนะเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เลขทะเบียนรถอะไรประมาณนี้นะคะ เลขนำโชคชาววันอังคารค่ะ สี่สอง เลขนำโชคชาววันอังคารค่ะ สี่สอง นะคะ สี่สอง โอเคค่ะ มาดูกันที่ ชาววันพุธนะคะ ชาววันพุธกลางวันกลางคืนรวมกันเลยนะคะ ชาววันพุธในเรื่องของ การงานกันบ้างนะคะ ชาววันพุธในเรื่องของการงานได้ไพ่แปดไม้เท้าหัวกลับงานค่อนข้างเยอะนะนะคะ ในบางคนอาจจะต้องระมัดระวังการสื่อสารในช่วงนี้นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการสื่อสารติดขัดบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่ได้รวดเร็วได้ดั่งใจเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามเตรียมการในเรื่องการสื่อสารต่างๆให้ดีเนาะนะคะ งานจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คือเตรียมแรงกำลังกายกำลังใจนะคะ ในการรับงานที่ค่อนข้างเยอะหน่อยในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องเงินชาววันพุธค่ะ เงินชาววันพุธได้ไพ่ The Hierophant นะคะ การเงินดีนะ เอาจริงๆแล้วอะนะคะ เพราะไพ่ใบใหญ่ ต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องการเงิน แล้วตัวเราเองก็หาเงินได้ดีด้วยนะคะ แต่ว่า เอ่อ เราใจใหญ่ใจกว้างนะ เวลาใครมาขอหยิบยืมเงินนี่อาจจะใจอ่อน เพราะฉะนั้นใจแข็งบ้าง <laughs> จะได้เหลือเงินเก็บเยอะๆนะคะ นะ เก็บเงินไว้ให้ตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าเงินเข้ามาดีจริงๆนะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ความรักชาววันพุธนะคะ ได้ไพ่ The Devil นะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่เข้ามาแทรกนะ ความใจร้อน ในบางคู่เนี่ยรักกันมาก คลั่งรักกันมากๆเลยนะคะ แต่ก็มีอารมณ์ของความใจร้อนเข้ามาด้วยนะคะ แค่นี้เองเลยนะคะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของคนโสด คนโสดจริงๆคุณเป็นที่หมายปองของใครหลายคนนะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยต้องระมัดระวังที่คนเข้ามาอาจจะเข้ามาแบบไม่บริสุทธิ์ใจนะคะ หรือต้องการจะเผด็จศึกคุณไวๆ ถ้าคุณไม่ต้องการรีบก็อาจจะแบบค่อยๆพิจารณาก็ได้นะคะ ในส่วนของสุขภาพค่ะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ ได้ สิบดาบหัวกลับนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะมีการแบบ ผ่าตัดเนาะนะคะ แล้วก็โรคเก่าๆที่อาจจะกลับมารวมถึงโรคกระดูกมาค่อนข้างแรงมากๆนะคะ ระวังในเรื่องของมีคม บางคนอาจจะมีการฉีดวัคซีนประมาณนี้นะคะ โชคลาภชาววันพุธค่ะ โชคลาภชาววันพุธมาจากทางไหนบ้างนะคะ มาจากชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ จะเป็นในลักษณะ เอ่อ คนที่แบบผิวขาวร่างเล็ก ผิวขาวร่างเล็กนะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ Eight of Cups ชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ เป็นคนที่เป็น introvert เขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณค่ะ อายุเขาหรือเลขที่เขาชอบนะคะ ก็จะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของเลขนำโชคชาววันพุธค่ะ ได้หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง มีเลขอื่นไหม ขึ้นแต่หนึ่งทั้งนั้นเลยอะ <laughs> ชาววันพุธ ชาววันพุธขึ้นแต่ไพ่หนึ่งทั้งนั้นเลยค่ะ ส้มเปิดมาก็เจอแต่หนึ่งหนึ่งจริงๆค่ะ ส้มเปิดมาหลายใบแล้วจริงๆ นะคะ ส้มเปิดมาหลายใบมากๆเลยค่ะ ได้หนึ่งเยอะมากๆจริงๆค่ะ ไม่ได้โกหก นะคะ แต่ส้มเปิดมาทั้งหมดห้าใบ นะคะ ขึ้นหนึ่งทั้งหมดเลย แปลกมาก นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีห้าด้วย อ่า นะคะ มีหนึ่งนะคะ อาจจะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันที่ชาววันพฤหัสบดีนะคะ ชาววันพฤหัสบดีนะคะ ในเรื่องของ การงานกันก่อนนะคะ การงานชาววันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่ King of Cups นะคะ ดีมาก ต้องบอกว่าการทำงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส บางทีแลดูเหมือนเขาเพ่งเล็งเรานะ เหมือนเขาสังเกตเรา แต่จริงๆเขาเมตตาเรานะคะ เขาจะดูว่าเราจะทำงานได้ดีหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ แล้วส่วนตัวเราก็สามารถที่จะวางตัวในเรื่องการทำงานได้ดี โดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งดีนะ ชื่อเสียงดีได้รับความไว้วางใจดีมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วบางคนก็ได้ตำแหน่งใหม่ธุรกิจก็ดีมากๆค่ะ คล่องตัวเลยนะคะสำหรับใบนี้ ในเรื่องเงินค่ะ ในเรื่องเงิน The Chariot นะคะ ชาววันพฤหัสบดีในเรื่องเงินคือดีมากจริงๆ ต้องบอกว่า บางคนอาจจะมีรถใหม่บ้านใหม่นะคะ บางคนเนี่ยได้ใช้เงินไปกับในเรื่องของ เอ่อการดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะ แล้วก็การมีทรัพย์สินสมบัติเต็มที่เลยค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะเสียเงินแต่ก็ได้สินทรัพย์มาแทนประมาณนี้เลย ต้องบอกว่าดีจริงๆค่ะนะคะ ในเรื่องเงิน คือคุณสู้ไม่ถอยด้วย เพราะฉะนั้นเงินมันก็จะมาเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ ในเรื่องของความรักชาววันพฤหัสบดีนะคะ ความรักได้ไพ่เดอะมูนนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เราไม่มั่นใจ ว่าความรักจะไปในทิศทางไหนดี อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องสับสินตัดสินใจ ตัดสินใจหรือสับสนใจแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆพิจารณา ในบางคู่อาจจะเป็นเรื่องของความรักซ้อนก็ได้นะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้อย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือคุณอาจจะต้องเปิดใจกับตัวเองว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร นะคะ คุยกับตัวเองให้ดีนะคะ ในส่วนของคนโสดนั้นเรามาระวังค่ะ คนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้คลีนไม่บริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าไพ่เดอะมูนมันหมายถึงความรักซ้อนเลย เพราะฉะนั้นการที่คนเข้ามาคุณต้องพิจารณาดูดีๆเลยนะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสบดีนะคะ สุขภาพได้ไพ่สิบไม้เท้า โรคกระดูกมาแรงเกือบจะทุกทุกวันเลยนะ ระวังการยกของหนักเกินตัวนะคะ สายตาก็มานะคะ กระดูกก็มาค่ะ ประมาณนี้เลย มาดู โชคลาภนะคะ มาจากทางไหนบ้าง ชาววันพฤหัสบดีค่ะ โชคลาภมาจาก The Hang Unicorn นะคะ อันนี้จะมาจากชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้คิดเยอะ ขี้คิดมาก ขี้น้อยใจ ที่อยู่ใกล้ชิดเรานะคะ แล้วก็ Four of Cups นะคะ โชคลาภจะมาจากชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนที่ช่วงนี้เขาอาจจะมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนิดนึง คือเขาไม่ค่อยชอบยิ้มอ่ะ เป็นคนเฉยๆ ไม่ชอบยิ้มนะคะ แต่เขาจะนำโชคลาภมาให้คุณ มาดูเลขนำโชคชาววันพฤหัสบดีนะคะ ห้าค่ะ ห้าสาม ห้าสามนะคะ ห้าสามนะ <laughs> ย้ำหลายรอบจังเลย นะคะ ชาววันพฤหัสบดีนะ อ่ามาดูกันที่ชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงาน Ace of Swords นะคะ สำหรับในเรื่องของการทำงาน อืม อาจจะถูกกดดัน เออ นะคะ คือตัวเราถ้าเราทำธุรกิจเอง เราอาจจะกดดันตัวเองว่าจะต้องเป๊ะ คือเป๊ะมาก ทุกอย่างมัน มันจะต้องเป๊ะสิ มันถึงจะดี เจ้าระเบียบจัดๆ ต้องการประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ ถ้าเกิดชาววันศุกร์เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะ จะสำเร็จค่ะ แต่ว่าต้องระวังความเครียดแค่นั้นแหละนะคะ ยืดหยุ่นหน่อย <laughs> แล้วจะดีค่ะนะคะ สำหรับคนที่เป็นลูกน้องก็อาจจะถูกกดดัน ถูกหัวหน้ากดดันหน่อยในเรื่องการทำงาน เพราะว่าเขาอาจจะรีบเอางานหรือต้องการงานที่มีคุณภาพมากๆประมาณนี้นะคะ ในเรื่องเงินค่ะ ชาววันศุกร์ในเรื่องเงินเงินเข้ามาดีนะคะหกเหรียญถือว่าเงินเข้ามาดีแล้วก็ตัวคุณเองก็มีน้ำใจแต่ต้องระวังการโดนเอาเปรียบได้ง่ายนะคะเพราะว่าเหมือนจะเป็นคนขี้ใจอ่อนอะเออประมาณนี้เลยนะ save save ไว้บ้างค่ะการเงินเข้ามาดีค่ะ ในเรื่องของความรักชาววันศุกร์นะคะความรักเด็กถือเหรียญนะคะสำหรับคนที่มีคู่น่าจะมีการให้ของขวัญกันนะ มีการช่วยกันใช้เงิน อาจจะไปเที่ยวนะคะหรือซื้อของขวัญให้กันประมาณนี้สนุกกับการใช้เงิน <laughs> ประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดอาจจะมีคนมาจีบซื้อของขวัญให้ถูกใจเราประมาณนี้เลยมีคนเล็งเราอยู่แน่นอนนะหรือเราเองไปเล็งคนอื่นหรือไปชอบคนอื่นก็ได้ไปเปย์คนอื่นก็ได้ประมาณนี้นะคะ โดดเด่นที่คนผิวขาวร่างเล็กนะอันนี้นะคะในเรื่องของความรักนะ สุขภาพชาววันศุกร์นะคะ สุขภาพชาววันศุกร์ได้ไพ่ The Emperor ค่ะ Office Syndrome ค่ะหลัง ไหล่หลังไหล่เลยค่ะ ไม่มีอะไรมากมีแค่หลังไหล่นะคะดูแลให้ดีค่ะในเรื่องกระดูกส่วนนั้นนะคะ มาดูกันที่โชคลาภนะคะ โชคลาภชาววันศุกร์นะมาจากทางไหนบ้าง โชคลาภชาววันศุกร์ มาจากเด็กหรือคนท้องผู้หญิงขาวอวบขึ้นไพ่ The Empress ค่ะอาจจะเป็นคุณแม่คุณก็ได้ผู้หญิงขาวอวบชาววันศุกร์ชาวพฤษภชาวตุลนะคะ Six of Swords ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ คนรักคู่รักคู่ครองหรือคุณพ่อคุณแม่ เลขทะเบียนรถเลขยานพาหนะได้เลยทั้งรถทั้งเรือเลข รถเรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เลขนำโชคค่ะ เจ็ด เจ็ดหนึ่งค่ะ เลขนำโชคชาววันศุกร์นะคะเจ็ดหนึ่งนะคะทะเบียนรถมาจริงๆนะเนี่ยเจ็ดหนึ่งนะนะคะ มากันที่ชาววันเสาร์นะคะสำหรับชาววันเสาร์ในเรื่องของ การงานกันก่อนนะ ชาววันเสาร์การงานโอ้โหได้ไพ่สิบเหรียญคุณ นะคะถือว่าการทำงานมาด้วยเงินนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาดีมากแล้วก็ได้มีการแบบเจรจากันตกลงกันในเรื่องของการทำงานดีมากๆเลยนะคะจะได้รับความร่วมมือร่วมใจนะคะจากคนที่ทำงานด้วยและได้รับการยอมรับที่ดีมากๆเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะในเรื่องเงินของชาววันเสาร์ค่ะ ในเรื่องเงินได้ไพ่ เจ็ดถ้วยหัวกลับ คุณพยายามจะไม่คิดมากในเรื่องเงินเรื่องเงินอาจจะมีติดขัดบ้างนะคะนะเออมันมีเรื่องที่รอให้เราไปใช้เยอะถึงแม้ว่าจะได้เงินมาจากการทำงานก็แลดูเยอะนะแต่ว่าภาระอาจจะมีเยอะกว่าคุณพยายามจะไม่โลภ คุณ ค่อนข้าง ดูแลเรื่องการเงินได้ดีนะคะ คือไม่โลภ ใครมาบอกว่าจะรวยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เชื่อนะคะ พยายามเก็บเงินดีมากๆเลย แล้วก็พยายามที่จะไม่อยากได้อะไรเกินตัวด้วยประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าอยากได้อะไรเกินตัวก็อาจจะติดขัดได้ประมาณนี้เนาะ ในเรื่องความรักนะคะ ความรักชาววันเสาร์ได้ไพ่ Queen of Swords หัวกลับ สำหรับคนมีคู่นะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่เข้ามาบงการในความสัมพันธ์ได้ หรือเป็นฝ่ายหญิงนะคะ ที่ค่อนข้างจะดุมากนะ พลังงานแรงมากดุมากก็ระมัดระวังการเอาแต่ใจหรือการใช้อารมณ์กันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยืดหยุ่นกันบ้างก็จะดีมาก ในเรื่องของ คนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดเนี่ย ผู้ใหญ่อาจจะอยากให้เราเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว แล้วบีบเราก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครบีบคั้นอะไร ก็ต้องระวังคนที่เข้ามานะคะ ที่อาจจะยังปกปิดปิดบังอะไรเรา ที่ยังไม่ค่อยซื่อกับเราประมาณนี้ หรือเขาอาจจะมีคนที่ควบคุมของเขาอยู่แล้ว มีครอบครัวของเขาอยู่แล้วก็ได้ พิจารณาให้ดีนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์ค่ะ สามถ้วยหัวกลับ ระบบน้ำในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของน้ำดี ไต โรคกระเพาะ โรคที่เกี่ยวกับกรดไหลย้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ดูแลให้ดีนะคะ ส่วนใหญ่โดดเด่นในเรื่องของระบบน้ำนะคะ มาดูในเรื่องของ โชคลาภกันนะคะ โชคลาภชาววันเสาร์ มีเยอะไหมมาจากไหนบ้างนะคะ ได้ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลย มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน มาจากคนที่ร่ำรวย เป็นคนรักสัตว์ เป็นคนใจดี เป็นคนร่ำรวยนะคะ King of Pentacles เนี่ย มาจากคนร่ำรวยทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ เลขนำโชคชาววันเสาร์ เจ็ด เจ็ดหก ค่ะ เลขนำโชคชาววันเสาร์ได้ เจ็ดหก นะคะ เจ็ดหก ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ คนเกิดทั้งเจ็ดวันทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ มีความร่ำรวย นะคะ มีความร่ำรวย มีโชคลาภ การงานประสบความสำเร็จ ก้าวหน้าได้ดั่งใจ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลย ขอบคุณสำหรับคนที่ทำช่วงเวลาให้ส้มด้วยกันแล้วกันนะคะ ขอให้ความโชคดีนะคะ จงมีแก่ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ